น้องพลอยเนี่ยเนื่องจากผมอ่าเนื่องจากเนี่ยผมโทรไปพอดีวิแต่ว่าติดคิวอ่ะขอโทษทีนะครับไม่เป็นไร
รอบ ฮะครับผม อ่า
เดี๋ยวเรามีน้องน้องอ้ำ
มาจริงหรือเปล่า
น้องอ้ำ
ครับผมแต่เดี๋ยวอดใจรอตอนนี้เราไปพบอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าครับพี่โจ
อ่า ใช่ครับคุณบุ๊คครับ
หนุ่มคนนี้นะครับเสียงกรี๊ดดังๆให้เขาทีนึงครับกับคุณตี๋ครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่วยร้องด้วยแล้วกันนะ
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย บางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง ใคร บางทีฉันได้ดู รักหัวใจ อารมณ์ที่เธอได้คิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ รู้ว่าใครสำคัญเสมออย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็อยากจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้นะครับความรักฉัน
ให้แล้วให้เลย
และไม่เคยคิดทวงกลับคืน จะยังมีกัน ทุกหรือวันที่พ่ายแพ้ ขบวนได้ไหมครับฝากเอาไปใช้
ในความหวังดี
ที่เป็นใจให้น้อย
ไม่มีข้อแม้
ไม่เลยให้เธอบอก รักฉันไม่มี ให้เธอไว้คนเดียว ก็รู้ว่าเธอโกรธแต่ฉันจะแกล้งใหญ่ จะรอจะแก้กันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอก็รักฉันพร้อมใจ แค่แลกกับรอยยิ้มเธอก็คุ้มค่า พอ ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็อยากจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉัน
ให้แล้วให้เล
ขอบคุณครับ
ย
และไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกัน ทุกหรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้
ในความหวังดี
ที่เป็นใจให้น้อยไม่มีข้อแม้ไม่เลยให้เธอบอก รักฉันไม่มี ให้เธอไว้คนเดียว ขอดูเลยครับ ขอบคุณครับ
ปาดังปา
ไปร้องได้ขอเสียงเลยนะครับ ทุกคนเลยที่ได้มา กับความ
ความรักฉันให้แล้วให้เลย และไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกัน หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้ในความหวังดี ที่ทำใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอ และฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว ไม่เลยไม่มีหมด และฉันไม่มีหนัก
ที่ใจนั้นให้เธอ
ใจให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับตีครับแต่สุดยอดเลยนะครับอ่ะ
นี่ หนุ่มคนนี้
แล้วถามถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ครับตีครับ
สึกดีใจครับอิ่มบุญนะครับก็ก็เอ่อ
ครับ เสียดายไหมรายการเราเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่ประถมเนี่ย
เสียดายครับแต่ว่าก็ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่ที่ได้รายการนี้ได้ทำได้ได้ทำให้เราได้บุญนะฮะ
มันทำคุณค่าให้กับเราเพิ่มคุณค่าให้กับเรานะครับให้
ใช่ครับ เพิ่มคุณค่ากับเราแล้วก็ก็ก็ต้องขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆครับทั้งแฟนคลับพี่ซันนี่นะครับแฟนคลับปอนะครับแล้วก็แฟนคลับตีแล้วที่
ครับ
ช่วยช่วยกันบริจาคช่วยช่วยกันประมูลของมาไม่ใช่แค่งานนี้หลายๆหลายๆงานแล้ว
หลายๆงานเลยนะครับเรียกว่าไปทุกงานเลยนะครับที่มีศิลปิน
ขอบคุณมาก
เอ เอฟ นะครับและงานบุญเนี่ยแฟนคลับของ เอ เอฟ นี่
เต็มที่
ใช่ครับ
แน่นหนามากแน่นหนามากผมต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับ
เต็มที่ ครับ
ให้น้องตีฝากถึงผลงานครับผม
ฝากผลงานนิดนึง
ผลงานครับตอนนี้ก็มีทั้งผลงานเพลงแล้วก็ผลงานละคร
ครับ
ครับเอาเป็นผลงานเพลงก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ผมไม่ได้ออกไม่ได้ออกซิงเกิลเป็นเป็นชื่อตี๋แล้วนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ออกเป็นชื่อวงเป็นชื่อวงแล้วชื่อวงวิวิดครับผมนะครับ
ดูวงด้วย
วี ไอ วี ไอ ดี ก็คือร่วมร่วมโปรเจกต์กับเพื่อนๆที่ที่เล่นดนตรีมาด้วยกัน
อืมวิวิดนะครับ
ครับผม วิวิดวิวิดครับผม
อ่าโอเค
ติดตามได้
ใช่
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวมีละครครับตอนนี้มีละครนะครับซิทคอมช่องสามนะครับเรื่องมหาชนเดอะซีรีส์นะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวจบจบวันนี้ใครใครกลับบ้านทันรีบกลับไปดูเลยนะ ไม่รู้ทันเปล่า
อีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ
ครับผม
ดูย้อนย้อนหลังได้
อาดูย้อนก็ได้ดูย้อนก็ได้สนุกสนุกสนุกเลยนะครับมีหลายๆคนมีทั้งพี่ตู่มีมีเปียมีออมโอ้ยไปรุ่นไปหมด
อ่า YouTube ก็ได้ ครับ
อ่า
ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวมีที่กำลังกำลังจะถ่ายครับกำลังจะเปิดกล้องครับเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองนะครับทางช่องสามหลังข่าวนะครับก็ก็มีคู่ณเดชน์กับยาย่านะครับแล้วก็ผมก็เล่นคู่พี่โบเอฟห้า
โอ้
ใช่ครับ
พี่โบธนากรใช่ไหมครับ
ไว้พี่โบเอฟห้าครับ
เดี๋ยววันนี้โบธนากรมาด้วย
ไม่ใช่โบ๊กแพ็คครับพี่ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีงานพิธีกรนะครับเป็นพิธีกร
เฮ้ยงานเยอะไปแล้ว
อ่าครับอีกอันเดียวครับอีกอันเดียวครับ
นิดเดียว นิดเดียวเกิน
อีกอันเดียวครับเอ่อเป็นงาน
โมนั่นโมนั่น
พิธีกรครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรนะครับก็
รายการ
เอ่อ Sport Sport Day ครับผมกับกับพี่เจเจตรินครับผม
โอ้นะ
ทางทางช่องเคเบิลครับผม แล้วยังไงรอติดตามได้
เราละอิจฉาจริงเลยเนี่ย น้องตีนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับน้องตี
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ตี๋
นะครับก็เรียกได้ว่ามาสร้างสีสันนะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟน
โอ้ ใช่ฮะ
เอ เอฟ นะครับก็ชื่นอกชื่นใจกันนะครับได้ฟังเพลงเพราะๆจากคน